เราจะพาทุกคนไปมูกันวันคเณศจตุรถีนะนั่นก็คือที่ไหนอะเนาะ เราอยู่ที่ สร้างกันมาตั้งแต่สมัยร.1นะครับ จริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ ศาสนาพุทธจ๋าอย่างเดียวนะฉันเดินวนทำไมมานั่งตรงนี้เริ่มจากพระพิฆเนศก่อนแล้วก็ไปที่พระพรหมและพระนารายณ์และพระอิศวรแล้วพระศิวลึงนะจ๊ะตั้งใจมากราบพระพิฆเนศในเนื่องในวันอะไรดูขลังดูชิลดูแบบเย็นเนาะให้ขอเรื่องเดียวเลยนะให้มันประสบความสำเร็จเป็นเรื่องเดียวเลยคือมูเสร็จท้องมันก็หิวใช่ไหมโอเคทุกคนได้มาแล้วขนม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับเราจะพาทุกคนไปมูกันกับรายการว่างไปมูนะครับและ EP นี้พิเศษมากๆทุกคนอยู่ในช่วงของวันคเณศจตุรถีนะจ๊ะก็เลยจะพาทุกคนไปกราบพระพิฆเนศกันนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่กันโซนเมืองเก่านะโซนพระนครเสาชิงช้าเราจะบอกว่าเราจะพาไปไหว้กราบพระพิฆเนศในวันคเณศจตุรถีเนี่ยนะ ในแถวเนี้ยเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จักกันว่ามีทุกคนว่ามีที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปนะว่าเราจะพาไปกราบกันที่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่นั้นเลยเนาะ มาเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอเล่าถึงอะไรคือวันคเณศจตุรถีก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะขอเล่าให้ฟังก่อนนะอุ้ยทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ ขอเล่าประวัติคร่าวๆก่อนนะก่อนที่เราจะพาเข้าไปไหว้กันนะวันคเณศจตุรถีนะก็คือเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองบูชาพระพิฆเนศนะทุกคนตั้งแต่วันที่ปีนี้นะตั้งแต่วันที่31สิงหาถึง9กันยานะครับแล้วก็หลายคนเชื่อว่าเทศกาลนี้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองบูชาพระพิฆเนศแห่งความสำเร็จเชื่อกันว่าหากได้ขอพรภายในช่วงเวลานี้นะก็จะสำเร็จสมหวังตามปรารถนานะทุกคนหากเราสะดวกและไม่เคร่งมากก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะแต่พอดีแบบเราอยากมาไหว้ตามสถานที่ที่แบบมีคนบูชาดูศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยพาทุกคนมาที่นี่นะครับนั่นก็คือที่ไหนอะ
วัด
เราอยู่ที่ไหน
เทวสถานเนาะ
เราอยู่ที่เทวสถานนะครับหรือว่าโบสถ์พราหมณ์นั่นเองนะครับอยู่ตรงเสาชิงช้ากทม ใกล้ๆไม่ไกลมากอยู่ในเขตพระนครนะครับโอเคทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปกราบพระพิฆเนศกันนะครับขอพรกันปังๆเลยนะทุกคน ทุกคนเทวสถานหรือโบสถ์พราหมณ์เนี่ยนะเขาก็สร้างกันมาตั้งแต่สมัยร.1นะครับแล้วก็สร้างมาเพื่อทำพิธีในทางศาสนาฮินดูหรือทางพราหมณ์นะซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ ศาสนาพุทธจ๋าอย่างเดียวนะเราเชื่อถือใน ทำพิธีทางพราหมณ์ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ เรากำลังจะ เข้ามาและไป กราบพระพิฆเนศกันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไป กราบพระพิฆเนศกันแล้วฉันเดินวนทำไมนะฮะ ฉันเดินวนทำไมทำไมมานั่งตรงนี้
อ้าวเธอวนไปไหนอ่ะ
ฉันวนนี้อ้อมพระพรหมมา
แล้วพวงมาอะไรอ่ะ
นะ แล้วที่นี่นะเขาก็มีสอนลำดับการไหว้ด้วยนะจ๊ะโดยการที่เราจะต้องเริ่มจากพระพิฆเนศก่อนแล้วก็ไปที่พระพรหมและพระนารายณ์และพระอิศวรแล้วพระศิวลึงนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากพระพิฆเนศก่อนนะจ๊ะในนี้ก็จะมีอยู่3โบสถ์นะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโบสถ์ที่2ที่เป็นโบสถ์ของพระพิฆเนศนะครับอยู่นี่เธอ
แล้วมีบอกเขาพี่กัน
นี่เดี๋ยวเราไหว้ข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปกราบข้างใน นี่ด้านในเขาห้ามถ่ายรูปนะโอเค
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราได้เข้าไปกราบพระพิฆเนศแล้วก็ด้านในก็จะมี พระนารายณ์ศิวลึงพระอิศวรพระพรหมด้วยนะครับแต่เราได้ตั้งใจมากราบพระพิฆเนศในเนื่องในวันอะไร
<laughs>
พระคเณศจตุรถี
ตรี
เราก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะเราก็นำน้ำแดงกับนมนะ
เธอจะส่งมาแบบนี้
มาถวายด้วยนะครับ ฉันส่งไปเธอต้องตอบได้สิ แล้วที่เราไม่ได้ถ่ายข้างในเลยจะบอกว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะด้านในเราเพิ่งรู้เหมือนกัน
เขา
เขาไม่ให้ถ่ายติดเลยแต่เดี๋ยวเราจะหารูปแล้วมาแปะไว้ให้ดูนะคะว่าแต่ละที่เป็นยังไงแต่เราจะบอกว่าที่เนี่ยเธอ
ฉันเห็นแล้ว ก็ลืมบอก
เทวรูปด้านในอ่ะของแต่ละโบสถ์อย่างเทวรูปพระพิฆเนศก็สวยมากเลยนะแล้วดูขลังมาก
อืม ดูชิล
แล้วก็ มีเทวรูปในโบสถ์ของพระนารายณ์ ก็จะมีพระลักษมีกับพระภูมิอะไรนะ
อืม
ฉันโยนไปอีกแล้วพระภูมิอะไรนะ
พระภูมิเทวี
ฮะ
พระภูมิเทวี
สักอย่างอ่ะ
ใช่จำได้
เดี๋ยวเราหารูปแล้วแปะไว้ให้นะคือดีมากสวยมาก
อืมพระภูมิเทวี
อุ้ยเธอน่ากินนะชุดคุณหลวง อะไรอ่ะ มากลับมาต่อ แล้วก็โบสถ์สุดท้ายที่เราเข้าไปก็คือ
เออร้านน่ารัก
โบสถ์ของ พระอิศวรกับพระแม่อุมานะครับซึ่งอลังการมากเนาะโบสถ์สุดท้ายอะดูขลังดูชิลดูแบบเย็นเนาะ แล้วด้านหน้าก็จะมีศาลพระพรหมนะครับ ก็ถ้าใครที่ช่วงนี้อยากจะมูพระพิฆเนศในช่วงเวลานี้ก็มามูได้นะแต่ว่าตอนนี้ เรา มูกันเสร็จแล้วถ้าจะขอพรพระพิฆเนศอ่ะให้ขอเรื่องเดียวเลยนะให้มันประสบความสำเร็จเป็นเรื่องเดียวเลยอย่างเราขอเรื่องเดียวเลยมุ่งมั่นมากนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่า จะได้ตามคำขอหรือเปล่านะแต่อย่าลืมนะทุกคนไม่ใช่ขออย่างเดียวนะต้องทำด้วยนะจ๊ะ ให้ท่านเห็นว่าเราพยายามด้วยนะจ๊ะไม่ใช่นั่งกินนอนกินนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วเดินเข้ามาซอยข้างๆเมื่อกี้ขับรถผ่าน
เธอเจอก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เราเจอก๋วยเตี๋ยวจ้ะ คือมูเสร็จท้องมันก็หิวใช่ไหม พอมามูกันตอนเที่ยงท้องหิวมากแล้วตอนขับรถเข้าซอยมาก็คือก่อนไปที่จอดรถก็คือเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งน่ากินมากเธอเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะจ๊ะว่าคือร้านอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนได้มาแล้วขนมตาลก้นกรอบร้านสุขนิยมนะอยู่ซอยข้างๆกับเทวสถานเมื่อกี้นะเราเดินผ่านมาจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวแหละนี่ซื้อมาแล้วเดี๋ยว จะเอาไว้กินบนรถนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะจ๊ะไปไหนล่ะกลับมา ไปทุกคน นี่เราอยู่กันที่ร้านตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเสาชิงช้านะจ๊ะดูน่าอีฟมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าคุณตาชัยเนี่ยเขาทำก๋วยเตี๋ยวยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้เราก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับอยู่ที่ร้านตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเสาชิงช้านะจ๊ะระหว่างรอเราก็เลยต้องขอชิมขนมที่ซื้อหน่อยร้านสุขนิยมนะ อยู่ข้างๆกัน อันนี้คือขนม ก้นกรอบ นี่คือก้นไม่เห็นกรอบเลย
อืมก้นกรอบเขาชื่อว่าก้นกรอบ
เหมือนขนมตาล นี่เหมือนขนมตาล
จานก้นกรอบเขาบอกว่าจานก้นกรอบ
มัน คือขนมตาลนั่นเอง ตาลก้นกรอบ นี่อันนี้ก็ สิงคโปร์อุ้ยร้อน อร่อยร้อนอยู่เอาเก็บก่อนก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้าต้มยำสุโขทัย อร่อย เธอสุโขทัยจริงอ่ะ ต้องใส่ นี้ด้วยอ่ะ ถั่วฝักยาวอ่ะ
อืม
ถั่วฝักยาวซอยด้วย โอเคภารกิจวันนี้เสร็จแล้วได้มาไหว้แล้วก็กินแล้วนะจ๊ะได้ไหว้พระพิฆเนศสมใจในช่วงวันอะไรนะ
อ๋ออย่าโยนมาแบบนี้ส
<laughs> นี่รอบสิองแล้วนะวันคเนศ
ตรี
จตุระ
สี
ไม่ใช่อ่ะ เอาใหม่นะเอาใหม่ทุกคนปี๊ด โอเค มันคือวันพระพิฆเนศจตุรถีนะจ๊ะ ที่เราได้มาวันนี้สมใจอยากและได้มากราบพระพิฆเนศที่เทวสถานนะครับ แล้วก็แวะกินอะไรนิดหน่อย เพิ่งรู้ว่าซอยแถวเนี้ยคือของกินเยอะมากติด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 กันในซอยนะ ปกติก็ขับรถผ่านแต่ไม่เคยเข้าซอยไงทุกคน ยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย